เสียบคาจูรูเลย บักใหญ่เลย อย่าแล้วครับ นี่ตามัน โอ้ยบักใหญ่เลยครับ เปิดปลาค้อใหญ่ ปลาอหย่างกว่าเจ้าเห็นปลาสลาม
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับเนาะสวัสดียามมื้อแลงครับกลับไปไงครับนี่
สวัสดีครับ
คลิป
มีเมียมาหาเหรอ
คลิปคลิปก้อนนั่นว่าสิมาเอาปลาติ
เออ
ตอนนี้ยังบ่ทันหนีคือเก่าคนก็ได้ นั่งก็จ้อซีดเบียดคือเก่าติไง
เก่าละ
บักเก่าหั่นล่ะแต่ใดใหญ่ว่าเดี๋ยวเด้งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เมียใหม่มานอนนั่งมาเลยมานอนหนองป่า
เมียบ่ให้นอนนำเลยมานอนหนองปลาแต่ใดใหญ่ว่า
คือสมีละเมียใหม่อยู่เลยดีมาก
บรรยากาศครับบรรยากาศนะ นี่ครับข้าเจ้าซีดเบ็ดเด้อเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อ เบิดมือเบิดขึ้นแล้วครับนั่นน่ะนั่นน่ะนั่งอยู่น่ะเห็นบ่ทุ่นสีเลี้ยงแสงนั่นทุ่นเลี้ยงแสงนั่นนั่นน่ะ เบิดมือเบิดขึ้นแล้วนั่งอยู่นี่ นั่นเด็กคน กูจูกูจูอยู่นี่ เออ นี่แหละครับว่าสิมาไต่ปลามันไต่บ่ได้ มันไต่บ่ได้แล้วมัน เขาเจ้าซีดเบ็ดเนาะเฮาก็บ่กล้ากวนเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าซีดเบ็ดก็ได้ เดี๋ยวพายางเลาะเล่นน้ำมูนี่ครับนั่งข้างปลาคอหลายเด้อครับเด้อแต่ว่ามันน้ำเลิกครับ เอาเร็วเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยที่เป็นยังไงครับ สุดยอดบรรยากาศดีมาก เป็นไดไง ฮะ อีหยังนี่ ฮะ เอากบ โอ้ สองตัวนี่ไหม
สองนี่ละ
มาด มาแล้วไอ้ไงครับมาแล้วกบกบเลยพี่น้องเด้อกบปาด
โอ้ยแย่งลงไปตาแดงจึงอยู่อยู่กลางว่างเนาะว่าถึงยิ่ง
อีหยังปลานะ
ปวดปวดคอ
โอ้ยใหญ่หมานแต่ว่า
ว่าก็ลอยเครื่องน้ำอองลังอองลังมันเนาะ
สองตัว เฮ็ดอัวรัวเลย
ปลาค้อใหญ่พี่น้องไอ้พุ่นน่ะ อยู่ไกลพุ่นน่ะ กำลังที่มาทางนี้แล้วบ่รู้ว่ามันที่มาบ่มันอยู่ไกลแฮงครับ เทิงอยู่เลิกพร้อมอยู่พื้นดินปลา ปาดบักใหญ่เลย ประมาณสองโลน่ะปลา พุ่นน่ะตาแดงจึงครึงอยู่ <coughs> มันสิเข้ามานี่บ่ บ่มาดอกครับพุ่นน่ะ อุลุดอุลุดอยู่ไกลพุ่นน่ะ อยู่ไกลโพดยิงบ่ไหวครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนจะเข้ากันหามันเข้ามารอฟัง บ่เข้ามาดอกครับพุ่นน่ะ มันวนไปเวียนมาอยู่นี่มันบ่ยอมเข้ามาจักเที่ย บักใหญ่เลยว่ะ คันน้ำตื้นๆที่จัดอยู่นี่ น้ำเลิกโพดครับ น้ำเลิกคักโพดเออมามาอยู่มาอยู่กำลังวนเข้ามากำลังลอยเข้ามา มันที่เข้ามานี่บ่ มันที่ไปทางไหน อยู่เลิกคักไว้ป่า มาแล้วมาแล้ว จุโลจุโลมาแล้วอยู่เลิกโพดครับบ่ไหว น้ำประมาณเพียงเกือบหน้าเอิกครับ ลองเบิ่งนะ ถือบ่โอ้บ่ถือไปแล้วครับพุ่นน่ะอาดลาดเลย ไปแล้วอาดลาดเลยว่ะ อยู่เลิกโพดเลยปลาก็ได้ บ่ยอมเข้ามาเลย ไปแล้วพุ่นน่ะก็ออกไปไกลพุ่นน่ะ เลิกคักปลาแม่ ป๊าดขาวจูนพูนเลย พูดอะพูดอะพูดอะ ตาแดงจึงครึ่งมาปลาไหม ป๊าด คือบ่เข้ามาวะ พูดอะ ขึ้นผิวน้ำอยู่เด้แต่อยู่ไกลแฮงครับ ขึ้นผิวน้ำอยู่แต่อยู่ไกลโพด ไกลครับ ประมาณยี่สิบเมตร สุยปิดรถมันถือกอยู่ ถือกติ โอ้ยบ่ถือกครับ ถือกเสยป่ะพี่น้องเอ้ย เสียบคาจูรูเลย บักใหญ่เลยอุ้ยหลุด อุ้ยหลุดหลุดพี่น้องเอ้ยหลุดครับ ใส่น้อบัดนี้เนาะ พูดอะพูดอะพูดอะอยู่เลิกๆพูดน่ะ โอ้คือหลุดได้ปะ โอ้ยพูดอะจูรูอยู่พูดน่ะเลิกๆพูดน่ะ หลุดเสยไหม โอ้ยตายหลุดเสยมานี่ไหม ขี้ตะวะกะหลาย สวะหลายโพดครับ ดึงมาบ่ได้ว้าดพุ่นน่ะจูรูอยู่พุ่นน่ะ เลิกคักโพดปลาแม่หลุดเสยว่ะ ข้ามหัว ได้ล่ะหายแล้วติ ไปแล้วพูดอ่ะ เจิดไปออกไปพุ่นน่ะ โอ้ยถือลูกดอก ไปแล้วครับ ไปแล้วพุ่นน่ะออกไปไกลแล้ว โอ้ถือได้ยังไงวะอยู่ว่าไกลไหม ไปแล้วครับไปไกลแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยเสียดายเลยว่ะ หลุดซ้ำ ลากมาเอ้สวะหลายโพดเว้ย ตัวใหม่ครับ เนี่ยขาวจันพานอะไรอยู่ในน้ำ มึงมันที่ฟูบ่ มาตัวใหม่ อ๋อบักใหญ่เลยตัวนี้เฮงตัวใหญ่ครับ บักใหญ่เลยว่ะตัวนี้ อยู่เลิกโพดครับบ่ไหว อยู่เลิกเกินไป คันฟูปุ๊บขึ้นมานี่จัดเลยนะ จังว่ามันบ่ฟูนี่เดี๋ยวนี้ มันอยู่พื้นดินพุ่นเนาะ ป๊าดบักใหญ่เลยขาวจานผ่านมา ยิ่งบ่ถึงหรอกครับมันเลิกน้ำมันเลิก น้ำเลิกโพด ตัวพุ่นยังพุ่นนอนอยู่ในน้ำมันแบบดำปื้อๆอยู่ ถือกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อยู่บักเลิก ปลาค้อใหญ่ครับ เสียบหัวฟงโด่งเลย เนี่ย ไม่แห้งหลายไปละ วาดบักใหญ่เลยครับ น่ะ หัวคุณรัวอยู่นะ โอ้สว่างหลายครับ หญ้าหลายแห้งครับหญ้า หญ้าหลายครับ ใหญ่เลย
สบายอยู่
หัวรัวเลย
ตัวนี้บ่คือตัวใหม่
ตัวใหม่ได้นี่ไง
ตัวนี้
ประมาณสองโลเนี่ยปลาตัวนี้ โอ้เสียดายอีกตัวหนึ่งเหรอวะหลุดยังวะ จ่อบ่จนได้ไหมตัวนี้ไหม ปลาค้อปลาค้อ คนกับซิดเบ็ดหลายคนก็ได้
นี่แหละไปแม่นทำเตือนกันอยู่ โอ้บักไล่
ตัวที่ยิ่งถือที่แรกครับ มันก็สะเดือดขึ้นมาหายใจอยู่ได้ป่า มันเหย่าแล้วครับ เบิ่งทรงนี่มันสิถือก ไอ้นี่มัน ถือกรอๆสันหลังมันครับ จังว่ามันสวะหลายหมดครับเนี่ยพวกหญ้าพวกหยังเนี่ยมันหลายแห้งครับ มันดึงมามากมาตัวแรกเสียดายอยู่ มันยิ่งถือกมันแล้วเอามันบ่ได้เป็นจั่งซั้นแล้ว ไอ้ใหญ่แล้วว่าเราเห็นปลาอีหยังบุตัวใหญ่คักแล้วว่า เราจนตื่นแล้วว่ามันมันเร็วครับเราว่ามันเร็วโพดเห็นไฟเขามันแล่นลิบโลดเลย กำลังสิย้ายหมายครับ คนหลายพี่น้องเอ้ยคนซิดเบ็ดหลายโพดครับบ่ไหว มันแย่งไฟกวนเขายังวะ เดี๋ยวหาหมายใหม่ครับ ไอ้ใหญ่เราว่าเราเห็นปลาอีหยังบุ <laughs> ไอ้ใหญ่ปลาอีหยังวะใหญ่ ตัวใหญ่คักติใหญ่ ว่าเป็นปลาสลาม ใหญ่คัก
จอดรถนี่เบิ่งพี่น้องไอ้เบิ่งติล่ะคนสิเบ็ดพู้นน่ะ แม่นเบิดครับ พู้นน่ะเห็นบ่ทุ่นเรืองแสงใหญ่ไป คักที่ดีเด้ แต่ว่ามันหาหม้องใต้ปลายากยังวะ ไปไปไป ไปทางอื่นเบิ่งครับไปทางอื่น
ก็เอามีแล้วเฮา
คนหลายเนาะใหญ่เนาะ
นี่หยังปวด
หลายคักคนก็ได้ พูนกับกบตัวหนึ่งพูดอ่ะอยู่ไกลๆพูดน่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ เอานี่บ่มีคนครับเอานี่
เจ้า เจ้าไปทางไหน
ตัวหนึ่งกบชื่อนั่นนั่นเห็นเนาะ
เออข่อยจะไปยิง
ไป
เจ้าเจ้าไปพุ่นมาพี่เด้อข่อยจะอ้อมไปพุ่นเด้อ
พอจะไปพี่อืม ไปพุ่นตัวหนึ่งเอาอย่างนั้นได้เด้ ดีดีครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ติด กอนี่ครับ ลงเอาได้ซัมบ่ น้ำ เป็นขี้ตมบ่ เอ้ยได้ ลูกดอกติดอันนี้ครับ ลูกดอกติดกอสวะตัวใหญ่อยู่เด้กบ มันตัวน้อยๆนี่ดินี่ดินี่ดิ <laughs> ถือขา ถือขาหนา โอ้ลูกดอกไปอยู่ใส่เนาะบาดนี้เนาะลูกดอก เดี๋ยวครับหาลูกดอกแกเข้ากันเด้อ นี่ตัวมัน เสร็จแล้ว ยังลงมาเห็นมันอยู่นี่แหละตัวนึง เดี๋ยวลงไปเบิ่งมันครับจำหม่องบ่ได้ กบตัวใหญ่อยู่เด้กบ อยู่ซื่อใดวะ คือบ่เห็น ลงมาแล้วคือบ่เห็นตัวมัน อยู่ซื่อใดวะ แนมบ่เห็นครับนี่มันลงแล้วบ่จักคือกัน คือบ่เห็น ไปใส่ หายเลยไหม อยู่ซื่อใดวะ แนมมาอยู่ซื่อนี่แหละเมื่อกี้นี่ หายเลย บ่เห็นเลย เห็นแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตัวใหญ่ตัวอยู่ นี่นี่ นี่ตามัน โอ้ยบักไงเลยครับ วาด มาแล้วเฮ้ยซีรีส์อยู่นี่ เสร็จ ลี่ดีครับเลยโอ้ยหลับตาพร้อมเดียวนี่ บักใหญ่เลย เสร็จ หมดลงนี่ตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ หมดบอมลงนี่เลยเดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวมันอยู่ใส่ เห็นแต่ตาโอ้ยนี่บักใหญ่เลยครับ เอ้ยเปิดพูดอะ บักใหญ่เลย มุดบอมลงโหลดวะนี่ไหมยางมากไหม อ้า กบดีดีครับกบมึงครับ กบแม่ ขึ้นอยู่กลางน้ำพุ่นครับ อยู่ไกลครับ เฮ้ยลงแล้ว เฮ้ย แค่คักเนี่ยกบไหม มิดจัดพี่น้องเลยหายเลย ไปเดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งผลงานเลยครับเด้อมื้อนี้ โอ้ยว่าสิพาไต่ปลาคือเก่าหั่นแหละ คนหลายครับคนสิบเบ็ดหลายแฮง ไปเดี๋ยวพาขึ้นเบิ่งผลงานครับ นี่ครับผลงานนี่เด้ อันนี้ไอ้ใหญ่จัดหนึ่ง สอง สามไอ้ใหญ่จัดมาสามบ่าวแมนจัดหนึ่งกบครับ สองสามแล้วก็ปลาค้อใหญ่ บักเหลือม ใหญ่เต๋อครับคุณนะ <laughs> คนหลายเนาะใหญ่เนาะ เอาสีล่าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ก็ได้เนาะ เวลาไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มันนะแดงจึงครึง ทั้งแดงทั้งเขียว หลายดี